สวัสดีชาวตะลุมบอลทุกคนด้วยนะครับไปดูเลยดีกว่าครับ2คู่ชูชื่อในคืนนี้นะครับจะมีเกมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับเอาละครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับหากใครอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับในช่วงของฟุตบอลโลกแบบนี้นะครับก็มีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันมากมายครับของรางวัลใหญ่เป็น Honda Jazz ครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับ ไปดูเลยครับ2คู่ชูชื่อในคืนนี้ของผมนะครับจะเป็นเกมคู่ไหนกันบ้างเริ่มที่ในเวลา 4 ทุ่มนะครับคู่แรกให้เชียร์เนเธอร์แลนด์ไปได้เลยครับวันนี้จะเจอทีมเจ้าภาพอย่างกาตาร์ครับเนเธอร์แลนด์ครับ2เกมที่ผ่านมานะครับเก็บไป4แต้มนะครับฟอร์มโดยรวมอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับลูกทีมของหลุยส์ฟานเกาชุดนี้ก็เป็นทีมที่แพ้ยากครับในยุคของหลุยส์ฟานเกาพวกเขายังไม่เคยแพ้กับใครนะครับตัวหลักๆวันนี้ครับเกมรุกจะนำทัพโดยโคดี้กักโปนะครับซีเฟนเบิร์กไวดาวิคลาเซนส่วนมิดฟิลด์แดนกลางครับจะนำทัพโดยเฟรงกี้เดยองเกมรับนำทัพโดยนาธานอาเก้เฟอร์กิลฟานไดก็จะลงเล่นนะครับวันนี้จะเจอทีมชาติกาตาร์ซึ่งในบรรดาทุกทีมที่ลงเล่นในฟุตบอลโลกครั้งนี้กาตาร์เป็นทีมที่อ่อนที่สุดแล้วนะครับผลงาน2เกมที่ผ่านมาแพ้รวดยิงคู่แข่งไป1ลูกและก็เสียประตูให้กับคู่แข่งไปถึง5ประตูด้วยกันนะครับเกมรุกไปดีเกมรับดีอย่างรั่วเลยครับก็เชื่อว่าเกมนี้ครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์น่าจะมีดีพอที่จะยิงทีมชาติกาตาร์ถึง2ประตูครับเพราะพวกเขาเองก็ต้องการ3แต้มในการลุ้นจบเป็นแชมป์กลุ่มนี้ด้วยนะครับดังนั้นต้องยิงประตูให้เยอะๆไว้ก่อนครับดังนั้นเกมนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปได้เลยครับคู่ที่2ในคืนนี้นะครับในเวลา4ทุ่มก็เป็นเกมในกลุ่มนี้แหละครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติเอกวาดอร์ไปได้เลยครับ2เกมที่ผ่านมานะครับเอกวาดอร์ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเก็บไป4แต้มเกมล่าสุดนะครับก็สามารถเสมอกับฮอลแลนด์ได้1-1ครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดีเลย8เกมหลังสุดนะครับในการลงเล่นทุกรายการเกมรับของพวกเขาสุดยอดมากครับเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับเกมรับไว้เนื้อเชื่อใจได้เกมรุกก็ถือว่ามีเกมสวนกลับที่ดีอยู่แล้วครับตัวหลักในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยเอนเนอร์วาเลนเซียนะครับมอยเซสไกเซโดเอสตูปิยานครับวันนี้ครับจะเจอทีมชาติเซเนกัลนะครับซึ่งถือว่าเกมนัดที่2สามารถชนะทีมชาติกาตาร์เจ้าภาพมาได้จุดประกายความหวังในการผ่านเข้ารอบได้นะครับสำหรับทางเซเนกัลแต่อย่างไรก็ตามครับการชนะกาตาร์มาก็ถือว่าอาจจะวัดอะไรมากไม่ได้ดังนั้นเกมนี้ครับทีมชาติเซเนกัลเองก็ต้องบุกเข้าใส่ทีมชาติเอกวาดอร์นะครับพวกเขาต้องชนะให้ได้เพื่อลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปครับบอลลักษณะแบบนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเข้าทางทีมชาติเอกวาดอร์แล้วครับที่มีเกมรับเหนียวแน่นก็เชื่อว่าเกมสวนกลับของพวกเขานะครับน่าจะทำงานได้และก็ตัวรุกตัวจบสกอร์นะครับอย่างเอนเนอร์วาเลนเซียกำลังคมด้วยก็เชื่อว่าเกมนี้สุดท้ายแล้วจะเป็นเอกวาดอร์ที่จะสามารถชนะทางเซเนกัลไปได้นะครับคู่นี้เชียร์เอกวาดอร์ไปได้เลยครับเอาละครับ2คู่ในวันนี้ครับในเวลา4ทุ่มให้เชียร์เนเธอร์แลนด์และเอกวาดอร์ไปได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ